วันนี้ครับเห็นเห็นพวกเราเห็นมีกระแสเขย่ากันจังเลย โคอาล่ามาร์ช
เราเลยลองอยากลองมากวันนี้เราเลยแบบ เอาแม่งหมดอะทุกขนมที่มีในเซเว่น
วันนี้มีอะไรบ้างเป็นโคโคอาล่ามาร์ชรส
โคอาล่ามาร์ช
creamy milk อ่า
ต้องมี
แล้วก็นี่ครับ pocky
ป็อกกี้
อ่า
อ่าอันนี้เยดโดเยดโดโอโจ
โอโจ้ด้วย ไม่ใช่ใช่ใช่
อันนี้เยดโดโคอาล่ามาร์ช
ใช่หรอ
ไอ้นี่แหละเหยียดโดโคลอน
เฮ้ย
อันนี้อันนี้เยดโดโคลอน
แล้วทำไมกูต้องได้โคลามานี่กูต้องเขย่าให้มันเป็นรูปได้ใช่ไหม
เฮ้ยคือโคอาล่ามาร์ชเนี่ยมันกดดันมากเพราะว่ามันมีคนทำแล้วเขย่าแล้ว
แล้วมันกลมบล็อกเลย
มันได้แน่นอนอ่ะคือถ้า
อ่า
อ่า
มึงเขย่าแล้วไม่ได้มึงก็กากแล้วอะ
เสียหมาเสียหมา
เยโดโคลามาช
เสียหมีอ่ะมึงเสียหมี
เสียงมีอะไร
แต่อันนี้อันนี้ป็อกกี้นี่ไม่รู้ว่าต้องการอะไรจากสังคมนะ
ไม่มันไอ้นี่ไงขนมยอดฮิต
แล้วแล้วแล้วของ
เออ
อ๋อ
ผมนี่ยังไงเนี่ย
โอโจ้
โอโจ้เนี่ย
ไม่รู้กินแต่เด็กไง
เหมือนเดิมไงโอ
เออ
เขย่าแล้วเป็นปักกิ่ง
โจ้ด้วย
ส่วนไอ้โคลอนเนี่ยมัน
ไม่ใช่
มันจริงๆมันก็มีคนทำแล้วนะ
เออ
มันก็ได้เหมือนกัน
แต่ว่าเงินเหลือ
ก็เลยลองดู
เราก็เลยซื้อ
ไม่คือจริงๆกูจะซื้อมากินเองแต่พวกมึงเอามาเขย่ากันทำไม
ของเงินเหลือ
เออ
อ๋อโอเคงั้น
เออ
เดี๋ยวไม่เสียเวลา
เท่าไหร่นะห้าพันครั้ง
ห้าพันครั้ง
เอาเลยครับ
แต่ขออนุญาตไม่นับนะครับคือ ไม่ไหวใจเดียวอ่ะ
ใครจะมานั่งนับวะ
เออ
เขย่าเลยแล้วกันอันนี้ต้องเขย่าท่าไหนวะเนี่ยเซียมซี
ช่างแม่งกูฮาเลมเช็คก่อนเลย
เออ เยโดโคลามาช
เฮ้ยจะบอกว่าเขย่านานๆนี้มันเมื่อยเหมือนกันนะ
เฮ้ยเสียงเสียงเสียง
เอาเด้ง
ดูดวงดวงมึงเป็นไงบ้างวะ
ใช่ไหมโคตรกดดัน
เซียมซีหมีโคล่ามา
เมื่อเมื่อ กล่องมันจะพังก่อนนะวะ
เอ้ย
เมื่อยมากเลยอ่ะ
กลัวโต๊ะพังก่อน ทำอะไรโต๊ะเนี่ย
เฮ้ย เมื่อยวัว
เมื่อไหร่จะเสร็จวะ
ครบห้าพันทียังวะ
เหนื่อยมากเลย
เดี๋ยว ถอดเสื้อก่อนลง
เอามือปั้นเอามือปั้น
ก็ อย่างเงี้ยแล้วก็จับบีบเอาปั้นเอาน่าจะง่าย
เออฮาเลมเชคฮาเลมเชค
เยี่ยมเลย
เฮ้ยเอาอะไรวะ
ทำอะไรในห้องน้ำเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวดิยังไม่เสร็จ
เฮ้ยถ่ายไหมวะ เขย่าอยู่
เออ
เฮ้ยแต่ขาแล้ว
จะทำงานไปเขย่าข้างนอก
สู้คน
ไอ้ที่กูเขย่าจะเป็นหนังสือเลย เอาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยผมว่าเขย่ากันพอสมควรแล้วน่าจะครบห้าพันแล้วจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะดูกล่องผมดิ
เออ
เขย่าจนกล่องฉีกแล้วอ่ะพี่
เอ๊ะไม่ทะลุโอ้แต่แต่ของเรามันเกือบจะ
เปื่อยเปื่อยเปื่อย
ปรินะมันมันแค่ปริออกมาแต่ว่าเท่าที่ลองดูเนี่ยของผมโคลอนนะ
เออ
ดูแล้วน่าจะเป็นไง
มันเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะ
ของของผมก็เริ่ม
คือผมเขย่าไปรู้สึกเลยว่าเป็นลูกอ่ะ
เป็นลูกแล้ว
กล้ามกลัวเป็นลูกเลย โคตรเมื่อยอ่ะ
ไส้ไหลไส้ไหล
หมดหมดแล้วครับแม่งขาดสองทางนะฮะ ไม่ต้องแกะ
เอางี้ ไหนๆก็หลุดออกมาแล้วเอา
ดู ดูโคลามา
ดูคุยกันเลยดีกว่า
เอาป็อกกี้ก่อนเลยป็อกกี้
อ่าแกะมาดูป็อกกี้ก่อนเลย
อ่ะโอเคเปิด
โอเคครับนี่นี่นี่ดูสภาพถุงนะ
แล้วถุง
นี่เป็นงี้ครับยุ่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเปิดดู
โอโจมึงเลิกเขย่าเลย
ไม่ฮะไอ้เหี้ยเขย่าไปนี่
เฮ้ยเลิกขยายแล้วนี่
โอโจ โอโจที่คิดว่าตัวเองเป็นก้อนแล้วโอโจ
กูพยายามสุดชีวิต
อันนี้เป็น
ป๊อกกี้ป๊อกกี้ฮะ
ป็อกกี้นะครับป็อกกี้
ดูนะป็อกกี้
ดูสภาพป๊อกกี้ฮะ
นั่นจับกล่องมาทำไมล่ะ
อันนี้ลองอันนี้ลองอันนี้ลอง
อ่
โอ้โห
หนังสือดีครับหนังสือดี
า
เอาไว้มาลอง
เดี๋ยวที่ลอง
ไม่เห็นประโยชน์เลยอ่ะ แกะช้าเว้ยหุย ไอ้ยี่เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนไม่ขีดไฟ
ไอ้เหี้ย
มันกี่ไฟ
ไม้ขีดไฟตาพญานาค
แก เฮ้ยมันอาจจะมีไฟก็ได้นะลองดูดิ
อันนี้กินได้กินได้จริงเหรอ
เอ้ยเนี่ยไปต้มน้ำมันจะพองปะวะ
เพี้ยเพี้ย
นี่กูต้องการอะไรจากสังคมเนี่ย
อ่ะ
โดนัลด์ช็อกโกบอลสภาพนี้นะฮะก็เป็นป็อกกี้นะฮะจำ
อ่ะ
ดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างนะฮะอย่าเอาของกินมาเล่นนะครับ
ต่อไปผมอยากดูโอโจ้นะ
โอโจ้โอโจ้อ่าโอโจ้
โอโจ้
โอโจนี่กูว่าแม่งมีเลอะเทอะแน่นอน
โอ เขย่านานมากครับโอโจ้เนี่ย
ถาม ถามคำเดียวว่าต้องการอะไรจากสังคมว่าโอโจ้เลย
นี่ฮะดูสภาพถุงก่อน
โอโจ้โอโจ้อ่ะโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
มันเป็นก้อน
เฮ้ยเป็นก้อน
เป็นก้อนเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดูกันดูกัน
เป็นก้อนเป็นก้อน อ่ะลองดูลองดู
เฮ้ยเป็นก้อนว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เฮ้ยจริงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นแกะดีๆ
เป็นไงครับ
เป็นก้อนว่ะโอ้ โอ้ โอ้
โอโจ้
โอโจ้ทำได้ครับโอโจ้
เย็ดโดโอโจ้ด้วย
นี่ดู
เย็ดโด
โอโจ้ครับ
เย็ดโดโอโจ้
เป็นไง
เย็ดโดโอโจ้ด้วย
เป็นไง หมามืด
อ่า
นี่นี่หมามืดนะครับหมามืด
เอาเป็น
จะบอกว่าตอนแรกไม่นึกว่ามันจะเป็นก้อนอย่างนี้
เออ คือใครเขย่าให้ใครเขย่าเองก็บอกเฮ้ยเป็นผงเป็นผง
นี่ไง
เออ
มันมีมันมีสองถุง อันนี้ก็
ทำไมอ่ะมันมีสองถุงเหรอ
อ๋อมีสองถุง
มันมีสองถุงเนี่ยนะบริษัทยูโรนะครับคุณทำไวรัลต่อเลยนะครับ
สุดยอดเลยครับ
ต่อจากโคล่ามานะครับโอ้
เจ๊
สุดยอด
โอโจ้
สองถุง
ไอ้เหี้ยโอโจ้
โอโจ้นะครับโอโจ้โอโจ้ทำได้
คือมันมีสองถุงอยู่ข้างในด้วยนะไม่ได้มีถุงเดียว
อ๋อกลายเป็นช็อกโกบอลสองลูกนะครับโอโจ้นะฮะเหมือนเดิมโอโจ้ด้วยนะฮะ
โอ้ เออเหมือนอ่ะต่อไปผมขอดูโคลอนโคลอน
การันตีการันตี
เอาเอาอะไรโคลอน
โคลอนก่อนเออ
เอาเขารอดก่อนเขารอดก่อน
โคลอน แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นก้อนจริงนะ
เยนโดโอโจด้วย
ไอ้ไอ้ป็อกกี้นี่แม่ง
เป็นสอง
เขย่าแบบนานมากอ่ะ
ป็อกกี้นี่แม่ง
ไม่ได้อะไรจากสังคมเลย
เฮ้ยนี่เป็นก้อนจริงนะ
อ่ะลองดูลองดู ต่อไปโคลอน
แวบแวบแวบ
โคลอนนะครับ
โอ้โห
เจ๊สวยงาม
โอ้ยงามงามงาม
นี่เอา
นี่กลมบล็อกนะฮะ
คือคือตอนนี้ผมหนูอย่างเดียวฮะใครจะกินครับเนี่ย ใครจะบอกผมหน่อย
เฮ้ยโอโจโอ่โจ
นี อันนี้โคลอนโคลอน
โคลอนโคลอน
โคลอนโคลอนสตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่ด้วย
โคลอนโคลอน
สตรอเบอรี่ทำไมมันสีออกเป็นเหมือนช็อกโกแลตนะ
มีคนบอกว่าลองผ่าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองผ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนอ่ะ
เอาไว้ที่หลัง
เดี๋ยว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 ค่อยมา
เอามามามาส่งเข้าประกวดส่งเข้าประกวด
อ่าโคโคลอนโคลอนวาง
อ่ะดูตัวเต่งเราเนี่ย
ต่อไปตัวเต็งครับอันอันนี้เขย่าทั้งออฟฟิศ
ตัวเต่งครับตัวเต่ง เราปิดวน
โคลามาร์
ไอ้นี่โคล่ามัดเป็นหมีสัมสอนมากเลยนะ
ต้องมาฝั่งนี้ เอ้ยแต่ได้นะได้
หายาก
กูถ่ายเขาอยู่
เออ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 
เฮ้ยแต่มันได้นะแต่มันได้นะ
อะไรเนี่ย
กลมกลม แต่ตอนจับพี่เอ็กไม่กลมนะ
เอา
จัดมาดิ
จัดมา
แน่นอนมาก
เชโดโคโลมาร์ยัง
โอ้โห
นี่
เป็นก้อน
สีสวยมาก
นี่มันไข่ชัดไข่ต้มชัด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้นี่มัน
ไข่ต้มชัดนะ
เนื้อเนื้อพ่อเนื้อครีมมากมันเลยสวยกว่าเพื่อนเลยดูดิ
เออเนื้อครีมเนื้อครีม
ดูดิดูดิดูดิ โอ้ขาด โอเคนี่คือผลงาน
มี มีไอ้เฮี้ยนี่ไร้ ไร้สกุลลุนยาที่สุดเลย
อันนี้อันนี้
กูเมื่อยแบบสุดๆเขย่าจนถุงขาดแม่งออกมาสภาพนี้คิดดู
อ่ะ โอเคอ่ะ อันนี้อ่ะเอาโคลอนมาวางอ่านี่คือผลิตภัณฑ์ตามนี้
อ่ากับหัว
ตามนี้นะครับ
นี่ ใครจะซื้อไปเขย่าก็ลองเลือกกันเองนะ
ลองได้นะครับ
ดูนะครับตอนนี้
แนะนำแนะนำอย่าทำในที่ทำงานนะน่ารำคาญ
เรา อยากลองผ่ามากเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองผ่ากันดู
อ่ะลองผ่าลองผ่า
อยากดูสภาพข้างในเหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะยังจะผ่ายัง
อยากดูไหม
ขอขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
เอาขอถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปอ่ะ
ตามตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยต้องถ่ายรูป
ถ่ายถ่ายก่อนกินถุยถุยจิ้ม
งั้นมึงกินนะ
เออถ่ายก่อนกินกินนะอ่ะ
กินได้ยังกินได้อยู่ใช่ไหม
กินได้มันไม่ได้
กินได้เนาะ
ป๊อกป๊อกกี้ต้องผ่ามาไม่ต้องละข้ามเลย
มึงจะต้องผ่ายเหรอสภาพนี้มึงยังจะผ่ายเหรอ
กินได้ถ้าเกิดไอตอนเขย่าพวกมึงไม่ถุยน้ำลายลงไปอ่ะ
ก็ไม่น่าจะถุยได้
อ่ะหั่นแล้วก่อน
อ่ะเริ่มก่อนเลย
อันนี้นะ
โคลา
โค
อันนี้โคล่า
มาร์
ล่ามา
โคลามาร์
มาร์
อย่าดูโคล่ามาขอดูข้างในหน่อย
แข็ง
แซบ
โอ้โห
โอ้โห
แซ่บโอ้ย
แน่น เนื้อแน่นว่ะ
เชี่ยเหมือน
เฮ้ยมันน่ากินว่ะ
เหมือน เหมือนเบเกอรี่ที่แบบว่า
แน่นน่องนุ่มใน
เฮ้ยผมว่ามันน่ากินว่ะ
อ่า อ่ะสุภาพสตรีหั่นโอโจ้สิ
เหมือนเดิมฮะโอโจด้วย
โอโจด้วย
โอโจ้ด้วย
สุภาพสตรี
มันน่าจะเละๆนะอันนี้
เออมันเละ
นี่อยู่บ้านหั่นสามีบ่อยนะให้เป็ดกิน
เอ้ยไม่เละนะ
เฮ้ยโอ้สวยสวยสวย
เอ้ยเหมือนเหมือนเค้กช็อกโกแลตเลย
เฮ้ยสวยสวยเออ
อันนี้เป็นรายการรีวิวอาหารนะฮะ ชื่อรายการครัวแล้วแต่จะคิด
โอ้โห
อ่า
อ่าไหนลองผ่านี้ถุย
เงียบผ่าเหรอ
ผ่าทำไมวะเนี่ย
นี่ครับ อันนี้ก็ผ่าดูนะ
สักหน่อยแล้วกัน
ผ่าทำยี่
ผ่าได้ด้วยเหรอวะ
อ่านี่นะครับ
ผ่าทำอะไรครับ
ก็ยังเป็นอย่างนี้นะฮะจะผ่าทำไมวะ
อ่ะ
ไม่มันไม่ขีดอยู่
เนี่ย
มันไส้แดกแม่งเลย
โคลอน
อ่ะเอาไปโคลอน เฮ้ยนี่โคล่ามาส
โอ้ร้อน
อันนี้โคลอนนี่โคลอน
โคลอนนะเอาโคลอนครับขอโทษขอโทษด้วย
โคลอนโคลอน เอ้ยข้างในโอ้
เฮ้ย
กรุบ
โห
โอ้โห
กรอบ อ่า
เวลาหั่นนี่ดังครึบครึบครึบเลย
กรุบกรอบครับ
มา
จริงๆพวกเราว่าใช้เวลาเขย่าไม่นานเนาะ
นานเหมือนกันนะเมื่อยแขนนะ
อืม
ชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณประมาณเท่าไหร่นะ
เอาเป็นลูกอะ
ไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมง
สิบห้านาทีประมาณสิบห้านาที
สิบห้าหรือยี่สิบนาทีเนี่ย
เออก็ได้ก็ได้อาหารสารรูปแบบนี้มานะฮะดูไว้สำหรับใครที่ที่อยากทำนะครับเราก็ทดลองกันให้แล้วทั้งโอโจ้นะอันนี้โอโจ้เนี่ยเหนือความคาดหมายมากเพราะว่าเราไม่คิดว่าแม่งจะเป็นเป็น
เออไม่คิดจะเป็น
ตอนแรกเนี่ยแหลกเป็นผง
ไม่คิดว่าจะเป็นจริงๆนะ
เพราะมันตัวมันขนมมันกรอบไง
ใช่แล้วก็
โคลอนนี่ต้องหนักมือนิดนึงนะเพราะมันตันมันตัน
อ่า ใช่ใช่
ส่วนที่เหลือก็
ส่วนส่วนนี่เขย่าจนถุงขาดก็ไม่ช่วยอะไรนะครับป็อกกี้นะฮะไม่แนะนำนะครับอันนี้
แนะนำให้ซื้อมาแล้วกินปกติ
กินเลยครับ
ถ้าอยากทานช็อกโกบอลอันนี้ไม่แนะนำนะครับแต่ว่าทานปกติก็อร่อยดี
ลงไปเขย่าต่อไหมมาม่า
เดี๋ยวมี
บิ๊กแพ็ค
เดี๋ยวมีต้องมีเขย่ามาม่าเขย่าผ้าอ้อมอะไรเงี้ย
อันนี้เขย่าอะไรแคชเชียร์เขย่าแคชเชียร์เซเว่น
เขย่าผ้าอ้อม
เอาละครับก็
โอเคก็ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้นะถ้าเราทำเล่นกันขำๆนะครับก็
อ่า ขำไหม
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม
เออโอเคขอขอตัวชิมก่อนแล้วกัน
ไว้เจอกัน